ช่วยเหลือ ราชโอรสสุรินยอโอ้โห อะไร
เสียงวิงวอนอ่อนหวา
มันจะมาอ่อนไข่วะเนี่ย
น ขอทานศรัทธาแฟนเก่าไม่ได้ มา
ลูกผม
ตั้งตาชมกระถอย
น่ารักอ่ะ
กระต่ายน้อง
ไอ้หนูน่ะยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยลูกพ่อยิ้ม
มา
ยิ้มยิ้มยิ้ม
อย่ารู้จัก
ยิ้มผ่านตลาด
จากใจ
เหมือนกระต่าย
นั่นไง
โอ้
อ่อนใจ
อ้าว
ลูกกู
เจ๊
ลูกผมขอบคุณครับ
ครับ
ไปให้รางวัลมันเดี๋ยวก็มันลำ
ไอ้หนู
ตายห่าเลยพี่
ย้อยลูกย้อยเลยตูเจ๊ย้อยแล้วไม่สวย
พระองค์
ย้อยอย่างหลังพึ่งเลย
ลูกของพระองค์ลืมไปหรือเปล่าว่าต้องยกกองทัพไปสู้ศัตรู
ดังแล้วไม่เลิงเริงรา
เอาละ
คนเธอ ไอ้หนู กระต่ายขาวไม่คาราบาว
ดังแล้วไม่เลิงเริงราลืมชะตาต้อยต่ำ
น่ารักอ่ะ อุ้ยยิ้มด้วยทั้งคนทั้งคนยิ้ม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 คนดูก็ชอบยิ้ม
แม่จ๋า
ลูกพ่อ
ฝากบุญส่งไว้ด้วยนะแม่จ๋า
จะไปฝากใครวะ
โอ้โห ไอ้หนูย่อย่อตูดย้อยมาดังพึ่ง
รุ่นมึงก็ต้องฝากไปฝังแล้ว
ยิ้มไหมลูกยิ้มไว้
ท่านราชบุตรมังปอ
ว้า
ท่านแม่ทัพสั่งให้ไป
ว ลูกผม
กำลังเสริม
แต่นี่ไงกูยกกองทัพแต่กูไปสไตล์กูอะมีอะไรวะ
ลำไปลูกลำไปพ่ออยู่นี่
โอ้โหแล้วมันลำไปอย่างนี้เมื่อไหร่จะถึงวะเนี่ย
ยิ้มเลยยิ้มยิ้มไว้แสดงยิ้มไว้
เดี๋ยวเจอกันฉากต่อไปนะจ๊ะแม่จ๋า
ท่านแม่ทัพสุรินยอบอกให้รีบไปช่วยเหลือ โอ้โหตูดสายเอวดีเหลือเกิน เป็นลิเกที่ลำหน้าถีบมาก